ข 9,866 ราย มีผู้หายป่วยกลับบ้าน 10,115 รายค่ะ แล้วก็ยังมีการรักษาตัวอยู่นะคะ 18,022 ราย ในจำนวนนี้ถ้าดูที่ยอดอาการหนักกับผู้ที่ใช้เครื่องช่วยหายใจก็จะเห็นทิศทางที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่ากล่องสีดำวันนี้มีรายงานผู้เสียชีวิต 102 ยังคงเป็นทิศทางที่เรายังอยากเห็นตัวเลขที่มีผู้เสียชีวิตลดลงกว่านี้นะคะ ก็คงยังต้องพยายามที่จะร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ในส่วนของรายงานสรุปแยกกลุ่มจังหวัดเนี่ยนะคะจะเห็นว่าสีส้มคือ4จังหวัดภาคใต้ที่เราเน้นย้ำมาตลอด2สัปดาห์นี้นะคะก็ยังคงสูงอย่างต่อเนื่องค่ะในส่วนของ4จังหวัดในวันนี้ภาคใต้นะคะรายงาน 1,922 ถ้าดูเทียบเป็นกราฟนะคะแสดงทิศทางจะเห็นว่ายังคงเชิดสูงขึ้นอย่าง